ฟันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ เมื่อกี้นะ แล้วเมื่อเช้านี้บังเอิญว่าจับอะไรนะ เอากล้วยไปให้ ให้ย่า ไม่เป็นไร
มานี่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 
ไม่เป็นไร
ยายยายยายมานี่ยาย
ยายทวดทอง
เอากล้วยไปให้ย่า เมื่อกี้เอากล้วย เมื่อเช้าก็เอากล้วยไปให้ย่า
กล้วยไปให้เพิ่นอาบน้ำ
เจ็ดหวี
สวน
บ่แม่นเจ็ดหวีกล้วยในเรือนนี่ตัดมาแต่นาก็มานับเบิ่งหน่วยมัน
ครับ
มีหวีละเจ็ดหน่วยเจ็ดหน่วยกล้วยเจ็ดกล้วยเจ็ดหวี
อ่า
ตาผมขอเออตาผมขอให้ยางไม่กดตาให้น้อง
อ๋อ
เอาเลยสนัด
ตายางยางยางตามกฎเลยยางออกไปข้างนอกเลยก็ได้ทั้งใกล้ๆ
ถ้าจะพูดไปมันก็จะเคลื่อนอยู่ปะ
อืม
หนุน
มีหวี
ยำก็แรงสิ
ได้มาอยู่กับคุณคุณ
อ๋อ
คุณคุณคุณยายนี่
ยกขึ้นยืนยืนไปยายยืนขึ้นตรงๆนะยกขึ้นไปน้ำยกขึ้นเออเพิ่นเบิ่งเออ
โอ้โห
ยายครับ
อืม
อยู่น้ำโดนยังครับนี่
โดนแล้ว
จักปีแล้วครับคุณแม่ครับ
โอ้ยมันสิพอยี่สิบแล้วบ่
ยี่สิบปีแล้ว
ป๊าด
อืม
ได้มาตั้งแต่ตัวน้อยๆเลยบ่ครับ
ตัวซ้ำนี่นะเอามาที่แรกบ่ได้สั่งว่าเท่าใดไปสั่งเบิ่งสามกิโลพอดี
โอ้ แสดงว่าได้ตั้งแต่คุณแม่มาสาวๆเลยเด้ ยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวอาบน้ำแล้วก็จะไปทาแป้งทาเพื่อนให้เห็นเนาะ
อืม
แล้วแต่บุญวาสนาท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับ ความเชื่อนะฮะ เรื่องการโชคลาภวาสนานะครับ ของแต่ละคน มื้อนี้ผมก็ได้มานำเสนอในแนวทางอีกคือว่าเต่าแสนรู้ ตั้งแต่ได้มานี่มีโชคดีบ่คุณแม่
ได้เรื่อยอยู่
โอ้ ได้เรื่อยอยู่
ปีกายก็ออก
พี่ไก่ออก
ปีใหม่ปีปีกายก็ได้ปีใหม่ลูกเต้าเขามาเฮ็ดเอา
เพิ่นมีชื่อบ่ครับคุณแม่
บ่
ยาจอมสวน
ฮะ
ชื่อยาจอมสวน
ย่า
ยายาจอมสวน
ย่าจะ
อืม
ใช่ครับ
ยาจอมสวน
ปีที่แล้วก็ได้
อยากมาอยู่นำหลาน
อ๋อ เป็นย่าทวดใช่ไหมครับ
อืมยาทวด
เป็นย่าทวดของ ของคุณ คุณยายเอง
จ้ะ
อ๋อ
ไปไปปาแป้งไป
ครับ วันนี้เราจะได้โชคลาภกับคุณย่าสวนไหมนะครับ ย่าทวดสวนไหมนะครับ ตามความเชื่อนะครับ นะ เราไปดูกัน
มาพี่
อ่า
เอาไปเลยยาจอมสวนไป
มา เร็ว
ไปแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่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 
เออพี่เข้าบ้านไป
มา
เออไปแล้วเดินเข้าบ้านแล้วครับ
เขาจะเดินอย่างนี้รู้ แล้วกินอะไรครับเป็นอาหาร
กินกล้วยกินมะละกอ
อ๋อ กินผลไม้ทั่วไป
ขนม
อื
ผักมีมีใบคนกินหรอก
ม นี่ครับ อาบน้ำเสร็จก็เดี๋ยว
ทาแป้ง
อืม
คือยาจัน
คุณแม่ยายจัน ยายจัน ยายจันนะครับ อืม นี่
ชอบทาแป้งตามหมูเนาะยายเนาะ
ยายทวด อันผมมักสามโตเด้อครับเด้อยายทวดเด้อหาผม
พากันหมานบ่ลงหนึ่ง
ฮะ
บ่บ่ถูก
อืม
ได้ถูกจักบาท
ให้อาจารย์สัมผัสมึง
เราดูเลยเราสับ
ยายบ่ได้
ให้อาจารย์สัมผัส
ตากับหลาน
อ่ะลองดูจำได้บ่
มาดิอาจารย์ อาจารย์จับ
กับเพชนา
เออให้อาจารย์จับเลย
เอออ่ะให้อาจารย์สัมผัสมึง
เอามือลูบมือยายเปียก
ครับ
เดี๋ยวอาจารย์ให้อยู่
เดี๋ยวดูกันชัดๆเลยเด้อสามตัวเด้อสามตัว
ดูให้จับหน่อยนะครับ
อืม
อืมอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น กรรมใด
มือลูบ
เดี๋ยวก่อนยายเนาะใจเย็นๆกรรมใดที่พวกข้าพเจ้าพร้อมคณะเด้อ
เดี๋ยวอาจารย์
ครับ
ได้ล่วงเกินกระทำแก่ผู้ใด บ่ว่าสิเป็นในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ทีมงานของข้าพเจ้าด้วยเถิด แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำกับเจ้าเต่า เอ่อเต่าน้อยก็อโหสิกรรม ให้ลูกให้หลานนำแน่เด้อสพเพเออสพเพชนาพหูชนา เมตตาสุขขังจะมหาลพังปิยังมะมะ อาสัพเพชนาพหูชนา
อืมขึ้นให้
เมตตาสุขัง จะมหาลพังปิยังมะมะนะถ่ายตรงนี้เด้อ
ตรงนี้ตรงหลัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ เห็นตัว
อ่าโอเค
สามตัวแล้ว
ครับ อ่า
ครับนี่ครับที่เห็นกันนะครับ
หมุนให้ย่างครับ
หมุนให้ยังคักเลยอู้ยนั่นนั่นพิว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 
อืมอืม
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะโอ้จะแม่นเพิ่นเป็นยังบุญเนาะ
เจ็ดหาแม่นบ่
อืม
นี่เลขเจ็ดนี่เลขห้า
แม่นครับ
อืม
ให้เนาะ
เอออาจารย์
สำหรับพญาเต่าพญาเต่าเนาะเรียกง่ายๆพญาเต่า
ครับผม
เอ่อให้สี่สี่นะงวดนี้
สี่สี่
ครับสวยไหม
โปรดใช้วิจารณญาณ
ครับนี่ไง
สวยนะครับ
ไหนครับ
อืม
ครับสี่
คืออาจารย์ที่ท่านขอเมื่อกี้นะ
ตัวนี้ก็สี่ตัวนี้ก็สี่นะ
อ๋อ
ให้อะไรนะอาจารย์
สี่
สี่สี่สองตัวเลยสี่สี่
อืม
นะเพราะแกให้แบบนี้สี่สี่เนี่ยก็สี่นี่ก็สี่จริงไหมล่ะเนี่ยเนี่ยสี่นี่ก็สี่
อ๋อเอาละครับ ว่าถ้ามาก็มาร่วมทำบุญกับพญาเต่า สี่สี่วสัน
ครับ
อาจารย์เพิ่นขอบางหนึ่งสัมผัสได้เพิ่นก็บอกเนาะ
นี่สี่สี่นี่นี่ก็สี่นี่ก็สี่ไง
โอ้แมนแมนแมนตรงข้างหลังนั่นเด้อ
จะเอายังไงอีก
หนึ่งสี่สี่เลยแอดเออขอบคุณมากครับ
แบ่งปันครับพิมพ์แบ่งกันนะ ได้ยินอะไร
น้ำเลขยายแล้ว
ยายฝันเหรอ
ฝัน อันเห็นเถายายซี่เฮือนนั่น
อืม
เพิ่นจูงควายเขามา
จูงควายเข้ามา
จูงควายเขามาบัดนี้ก็ มีเด็กหน่อยนั่งตักอยู่คนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าคือเขาความฝันยายอยู่เนาะ
มันเข้าความฝันยาย ยายตี้จังไดถึงว่าสีสีสี่สี่
ซี่กับซี่เนาะ
กูเทมาเองนะครับกูเทมา
ควายกับควายกับสี่ขา
ควายสีขา ควายสีขา
ควายกับซี่ขา
สี่กับสี่
สี่กับสี่
กล้วยกับ
สี่สี่
เออ
เด็กหน่อยมานั่ง
จังหน่อยนั่งตัก
เด็กหน่อย
หนึ่ง
กันหนึ่ง
สี่สี่
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
ยายก็แปลว่าซั่นแหละ
อ้าวพิมพ์ได้เลยนะ
หนึ่งสี่สี่
พิมพ์ให้ด้วยครับหนึ่งสี่สี่
ใจเลยติ
หนึ่งสี่สี่
อันนี้คือคุณ
แปลได้ถูกใจคุณยาย
คุณแม่จันใช่ไหม
คุณแม่จันครับ
คุณแม่จัน
คุณแม่จัน
เดี๋ยว
ชวน
ความฝันคุณแม่
มัน
ให้คุณแม่เล่าให้ฟังใหม่
เอาเอาหนึ่งสี่สี่ก็หนึ่งสี่สี่อ่ะ
เนาะนะครับ ขอความฝันของคุณแม่ใหม่อีกรอบแม่ฝันว่ายังไงนะ
อันนี้แม่ซี่ให้นั่นเขายายซี่
ฮะ
ยายชี
ยายซี่
ยายยายชี
ยายซี่
ยายซี
แม่ก็เลยฝันว่าซี่ก็ตกเป็นซี่
อ๋อฝันเห็นยายซี
หรือแล้วยืนออกบ้านแล้วสิจูงควายเขามา
อ๋อยายแกจูงควายเข้ามา
ยายก็เลยว่าควายกับซี่ขา
ควายก็สี่ขา ยายซีก็สี่
มันก็
ควายสี่ขา
มีเด็กน้อย
มีเด็กน้อยนั่ง
อืม
เด็กน้อย
เด็กน้อยก็เลยนั่งตัก
อันนี้ตา
นั่งตักคุณยาย
ดาวดีครับ
นั่งตักคุณยายซี
ยายก็เลยแปลเอา
ยายก็เลยไปเอา
ให้เนาะ
เอออาจารย์
สำหรับพญาเต่าพญาเต่าเนาะเรียกง่ายๆพญาเต่า
ครับผม
เอ่อให้สี่สี่นะงวดนี้
สี่สี่
ครับสวยไหม
โปรดใช้วิจารณญาณ
ครับนี่ไง
สวยนะครับ
ไหนครับ
อืมคืออาจารย์ที่ท่านขอเมื่อกี้นะ
ตัวนี้ก็สี่ตัวนี้ก็สี่นะ
ให้อะไรนะอาจารย์
สี่สี่สองตัวเลยสี่สี่
อืม
นะเพราะแกให้แบบนี้สี่สี่เนี่ยก็สี่นี่ก็สี่จริงไหมล่ะเนี่ยเนี่ยสี่นี่ก็สี่
อ๋อเอาละครับ
ความฝันคุณแม่
มัน
ให้คุณแม่เล่าให้ฟังใหม่
เอาเอาหนึ่งสี่สี่ก็หนึ่งสี่สี่อ่ะ
เนาะนะครับ ขอความฝันของคุณแม่ใหม่อีกรอบแม่ฝันว่ายังไงนะ
อันนี้แม่ซี่ให้นั่นเขายายซี่
ฮะ
ยายชี
ยายซี่
ยายยายชี
ยายซี่
ยายซี
แม่ก็เลยฝันว่าซี่ก็ตกเป็นซี่
อ๋อฝันเห็นยายซี
หรือแล้วยืนออกบ้านแล้วสิจูงควายเขามา
อ๋อยายแกจูงควายเข้ามา
ยายก็เลยว่าควายกับซี่ขา
ควายก็สี่ขา ยายซีก็สี่
มันก็
ควายสี่ขา
มีเด็กน้อย
มีเด็กน้อยนั่ง
อืม
เด็กน้อย
เด็กน้อยก็เลยนั่งตัก
อันนี้ตา
นั่งตักคุณยาย
ดาวดีครับ
นั่งตักคุณยายซี
ยายก็เลยแปลเอา
ยายก็เลยไปเอา
ว่าถ้ามาก็มาร่วมทำบุญกับพญาเต่าสี่สี่วสัน
ครับ
อาจารย์เพิ่นขอบางหนึ่งสัมผัสได้เพิ่นก็บอกเนาะ
นี่สี่สี่นี่นี่ก็สี่นี่ก็สี่ไง
โอ้แมนแมนแมนตรงข้างหลังนั่นเด้อ
หนึ่งสี่สี่เลยแอดเออขอบคุณมากครับ
แบ่งปันครับพิมพ์แบ่งกันนะ ได้ยินอะไร
น้ำเด็กยายแล้ว
ยายฝันบอก
ฝัน
ครับนี่ครับที่เห็นกันนะครับ
ให้ย่างครับ
บุญให้ยังคักเลยอู้ยนั่นนั่นพิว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 
อืมอืม
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่น่ะโอ้จะแมนเพิ่นเป็นยังบุญเนาะ
เจ็ดหาแมันบอก
อืม
นี่เลขเจ็ดนี่เลขห้า
แม่นครับ
อืม